ขี่บ่อยอีก่กุ๊บจนมาที่เลยวะสวัสดีพี่น้องบรรยากาศแรงเลยไปไกลกี่ดีแล้วเี่ยมเยฮ้ยเฮ้ยมาไกลกี่เยี่ยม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 ยื่นชงเลยไหมไกลลอยีก